สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามที่มาใหม่ ทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมสัน.บางคลานนะครับ วันนี้เอาพระหลากหลายสไตล์นะครับมาให้ชมกันนะครับเผื่อเผื่อมีท่านใด ชื่นชอบก็ ทักไลน์โทรเข้ามาได้นะครับ เปิดทุกองค์ เปิดทุกองค์นะครับ เปิดทุกองค์ตามราคานะครับ นะครับ มีถูกมีแพงนะครับว่ากันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมานะครับก็หายหายผมหายไปหลายวันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีของนะส่วนใหญ่ก็ จะส่งลูกค้าเลยนะครับ ก็ได้มาก็ส่งเลย ไม่ค่อยได้เอามา มา มาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ส่งเลยส่วนใหญ่ส่งเลยนะครับ ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีพระมามาพอให้ชมกัน พอให้ชมกันนะครับ มีพระติดรางวัลที่สิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ มีเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับ มีสมเด็จนะครับเดี๋ยวมาชม กันนะครับ เดี๋ยวมาชม นะครับ เดี๋ยวมาชมนี่ ยอดธงนะครับ นะครับ บุเงินนะครับ บุเงินนะครับ ยอดธงนะครับ เดี๋ยวให้ชมกัน เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ อันนี้ ยอดธงนะครับอ่า เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ยอดธงนะครับ ไม่ อันนี้น่าจะตีอยุธยาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็ ชอบก็ทักทายเข้ามาราคา เบาๆ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ สมเด็จ ได้มาสักวันสองวันแล้วครับนะ พร้อมตลับทองหนึ่งใบ นะตลับทองหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้ทองแพง ตอนนี้กำหนึ่งนะครับ มี สามพันห้าร้อย นะครับนะ บนพันทิปหรืออะไรก็ขายกันอยู่ กำละ สามพันห้าร้อย นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้นะกำหนึ่งเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับ ใครอยากได้ตลับอย่างเดียวก็ทักผมเข้ามานะครับ ทักผมเข้ามานะครับ นะจะเป็นตลับหลวงพ่อเงินก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามานะครับ นะนี่เป็นตลับสมเด็จนะครับ งานเก่าครับนี่ครับ นะ งานเก่านี่ นะ อันนี้น่าจะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับ น่าจะงาน แปดสิบห้า นะครับเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ ดูพระดีกว่านะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่อย่างที่ผมเคยเคยพูดหลายๆครั้ง นะครับดูให้ชอบไม่ใช่นี่พิมพ์ถูกมาก พิมพ์เป๊ะเลยนะครับนะครับ เป๊ะเลยนะครับ นี่เนื้อโอ้โหข้างหลังดูง่ายมาก นะครับดูง่าย สภาพใช้มาพอสมควร นะครับแต่ก็มีคราบแป้ง สมเด็จเนี่ยต้องมีคราบแป้งถ้าสวยนะครับถึงจะดูง่ายนะครับ นี่ ดูข้าง นี่คราบแป้งนะครับ พิมพ์ถูกนะครับเนี่ย พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับนี่ โอ้หลังดูง่ายๆ ครับผมชอบมากเลยครับนี่ เนี่ย เนี่ย นะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับ นี่ ครับเนื้อเซียนใหญ่เล่นก็แบบนี้นะครับนะ เนื้อแบบนี้ครับ นะครับ พร้อมตลับนะครับหนึ่งใบนะครับพร้อมตลับหนึ่งใบนะครับใครที่อยากได้ก็ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ สมเด็จนะครับนี่เอาสมเด็จก่อนเลยนะครับสามองค์นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่านะครับกุเก่านะพร้อมตลับเงินหนึ่งใบนะครับพร้อมตลับเงินหนาๆ นี่ครับเงินนี้ก็ต้องมีถึง สองพันห้าร้อย นะครับนะ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นตามทองนะครับขึ้นตามทอง นะครับงานเก่านะครับ นะ ผมเอา สองพันห้าร้อย ใบหนึ่งนะ สองพันห้าร้อย ครับใครอยากได้นะครับก็ทักทายเข้ามาหรือจะเอาพร้อมพระนะครับนี่บางขุนพรหมแต่ภาพพอสวยนะครับ นะครับดูง่ายๆนะครับนะ คือถ้าพระไม่ดีเนี่ยผมไม่อยากเอามาลงนะครับ นะ พระไม่ดีไม่อยากไม่อยากเอามาลงนะครับ ก็เลยว่า ช่วงนี้เลยบางทีหายไปเป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์นะครับ หายไปเป็นอาทิตย์นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับ นะครับตัวจริงครับตอนนี้ตัวจริงนะครับ อยู่ในมือเซียนใหญ่นี่ก็ต้องมี หลักแสนนะครับองค์นี้หลักแสน อันนี้เป็น ถ้าผมให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยผมจะดูเหมือน พระสองคองนะครับลงกุ บางขุนพรหมนะครับ นะครับ นะ ไฟจะแจ้งไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับไฟ นะครับ นะครับนี่ครับเนื้อดูง่ายนะครับนะดู มีลงรักนิดๆนะครับลงรักนิดๆนะครับ เนื้อเก่านะครับดูครับ ไม่ได้ทำให้เก่านะครับนี่เก่าด้วยธรรมชาติ นะครับธรรมชาตินะครับ นี่ครับ จะออกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ โอเคเอาคนชื่นชอบนะครับดูแล้วใช่ ทักทายเข้ามานะครับ นี่ โอเคนะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งองค์นะครับมาอีกหนึ่งองค์นะครับ พร้อมตลับ เงินหนึ่งใบหนาๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เอา สองพันห้าร้อย นะครับใบหนึ่งมา สองพันห้าร้อย นี่ห้ามต่อนะครับ ไม่ให้ต่อนะครับใครอยากได้ก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับไม่มีต่อนะครับถ้าพร้อมพระก็อีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ ครับพร้อมพระอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวให้ชมนะครับ ให้ชม ชมพระนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดระฆัง นะ นะครับเนื้อ ลงรักนะครับลงรักเก่านะครับ มีล้างรักนะครับล้างรักออกนะครับ เนี่ย รักเก่านะครับ รอยล้างรักออกนะครับ แต่เนื้อเป็น เหมือนทั่วตัดนะครับเนี่ยมันทั่วตัด ตุบตับตุบตับนะครับ เอาคนที่ชอบเนื้อโซนสไตล์นี้ครับ ทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามานะครับ นี่ สภาพ นะครับล้าง ล้างรักออกนะครับ ขนาดพอดีนะครับ ขนาดพอดีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับทักทายเข้ามาโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ เป็นกรอบเงินชุบนะครับกรอบเงินชุบนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดหน้าเอเปเช่นะครับ สภาพเดิมนะครับนะหน้าเอเปเช่นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู หลวงปู่ทวดนี่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ถนัดนะครับ พอดูได้นะครับพอดูได้แต่ว่าเก๊แท้เนี่ยบางที โอ้ต้องต้องดูเอาเองนะครับนะครับนะบางบางสิ่งบางอย่างผมไม่เป็นผมจะบอกไม่เป็นเลยนะครับ นะเอาคนที่ที่ดูเป็นที่ชอบที่ใช่นะครับราคาแบ่งปันนะครับ นี่ครับหน้าอิเบเช่นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนี่ครับอ่า เก่ามากครับ หนุมานหนุมานนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะครับพ่อดิ่งนะครับแต่ไม่มีจานนะครับ เก่ามากครับ นะครับเก่าตามกาลเวลานะครับนะ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับดูและชอบ นะครับเอาไม่แพงนะครับองค์นี้เอาไม่แพง ได้มาไม่แพงก็ไม่แพงนะครับนะ อ่านี่ครับนะ เก่าจริงนะครับ นี่ โอเคนะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับ อ่าเดี๋ยวมานี่ นะครับ มีพระรอดมาให้ชมหนึ่งองค์นะครับ พระรอด นี่ครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่ ดูข้างหูครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับดูเส้นน้ำตก ครับเส้นน้ำตกดูเส้นทุกอย่าง นะครับเข้าพิมพ์หมดเลยนะครับ เข้าพิมพ์หมดเลยนะครับ นี่ ดูดูโค นะครับความเก่า ฮะนี่ เส้นน้ำตกนะครับข้างหู นะครับตำหนิครบนะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ให้ชมนะครับทักมานะครับชอบองค์ไหนทักมานะ นะครับเดี๋ยวมีทีเด็ดนะครับทีเด็ด ไม่ได้เลี่ยมอะไรเลยนะครับองค์นี้นะ ไม่ได้เลี่ยมอะไรเลยนะครับ นะ นี่วัดพับ สวยมากครับเนื้อโอ้โห เหมือนสมเด็จเลยครับนะ เนื้อเหมือนสมเด็จกระเทาะเหมือนสมเด็จเลยนะครับ นี่ นะครับ พระพิมพ์สวยมาก พิมพ์สวยมาก ถือว่าสมบูรณ์นะครับกระเทาะนิดเดียวเองนะครับนะ โหเลี่ยมทองสวยมากเลยองค์นี้นะครับ ดูผมดูแท้เลยองค์นี้นะครับ นะ ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ๆองค์นี้ก็ต้องมีหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นเลยนะครับดูง่ายๆ นะครับนี่ ดูง่ายๆเลยครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู ครับดูเนื้อ ครับสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มาก นี่ครับสมบูรณ์มาก นี่ครับ ให้ดูเนื้อโซนโซนนี้เลยนะครับโซนนี้เลย นะครับเนื้อเนื้อโซนนี้เลยนะครับ อมเหลืองนิดๆอมเหลืองนิดๆนะครับ พาดูง่ายๆครับ นี่ นะครับ องค์นี้ผมบอกราคาเลยแล้วกันเนาะผมบอกราคาเลยองค์นี้ผมเอา สองหมื่นห้าพัน ครับนะใครอยากได้ครับทักทายเข้ามาพาดูง่ายๆครับ พาดูง่ายกระท้อนนิดนึงนะครับ นะครับนะเอา สองหมื่นห้าพัน ครับใครอยากได้ นะครับ ทักทายเข้ามา โอเคนะครับ อ่ามาดูนี่ครับ นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ สามฝันนะครับตัวก็ประมาณนี้ครับไม่ใหญ่ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่านี่ครับงาแกะงาเก่า นะครับเป็นเป็นเป็นขนแล้วครับงาเป็นขนนะครับ นะครับงาเป็นขนนะครับ เก่าจริงนะครับอันนี้เก่าจริงนะครับงานแกะมือ นะครับงานแกะมือนะครับ งานแกะมือเนี่ย เก่าจริงนะครับเป็นขนแล้วครับนะ นี่ ใครอยากได้ทักทายเข้ามานะครับนะ นะครับทักทายเข้ามาเนี่ยครับเนื้อเป็นขนต้องดูว่าเป็นงานแกะจริงๆนะครับผมบอกให้นะวิธีการดูนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเครื่องนะครับนะไม่มีเครื่องนะครับ นี่ จะแกะด้วย นะครับมีด อ่านี่ แกะด้วยมีดสามฟันนะครับนะ สามฟัน ใครชื่นชอบทักทายเข้ามานะครับมา นี่ครับเก่าๆนะครับ นะครับตัวนี้นะผมบอกราคาเลยแล้วกันเนาะผมบอกราคาเลยนะครับ ตัวนี้ผมเอา หมื่นสองพัน นะครับ ใครอยากได้นะครับทักทายเข้ามาราคาเบาๆนะครับนะดูราคาเบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันเลยครับนะ หมื่นสองพัน อ่าใครชอบ นะครับ ต่อเข้ามาในนี้ต่อได้นะครับต่อได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ต่อเลยนะครับนะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เนี่ยเต่านะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวย นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะครับใครค้าขายนะครับค้าขาย นะครับโชคลาภ นี่โชคลาภนะครับ เต่านะครับ นะ สภาพเดิมนะครับ เผื่อมีใครอยากได้นะก็ทักทายเข้ามานะครับดูง่ายๆเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับใครชื่นชอบทักทายเข้ามาแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเวลาจะเกินยี่สิบนาที อ่าเดี๋ยวมาดูนี่ครับเหรียญ อ่าเหรียญเงิน หลวงปู่ทิม นะครับหลวงปู่ทิม นะวัดละหารไร่ ปีหนึ่งแปดนะครับ ใครอยากได้ก็ทักทายเข้ามาเช่นเคย นะครับทักทายเข้ามานะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับแล้วก็ทักมานะครับโอเค อ่าเดี๋ยวมาดูนี่เลยนะครับนะมาดู ผม งานประกวดเมื่ออาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับงานประกวดที่เสาร์อาทิตย์ที่ ที่ผ่านมานะครับ นะได้สององค์นะครับเป็นหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับใครชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะครับ ทักทายผมเข้ามานะครับหลวงพ่อเงินนี่ ผมมีค่อนข้างเยอะมากนะครับค่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ทักทายเข้ามานะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยม เก่ามากครับองค์นี้เก่ามาก ดูครับคราบตะกี้ตะไคร่นะครับดู นะครับไม่ได้ ไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับแบบนี้นะครับนะ ตามกาลเวลานะครับต้องดูดีๆนะครับ นะพิมพ์นิยมนะครับ นะพิมพ์นิยม นะนี่ครับ ใครอยากได้ทักทายเข้ามานะครับราคาแบ่งปันนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ครับ มีรางวัลที่หนึ่งให้ นะครับหนึ่งใบนะครับหนึ่งใบนะครับ อ่าไปนะครับ องค์ที่สอง เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายติดที่หนึ่งเหมือนกัน ติดที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ติดที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ นะครับ ผิวสวยมากครับ ครับออกเหมือนขัดลงหินนะครับ นะเหมือนขัดลงหินนะนะครับ ตูดนะครับ หลวงพ่อเงินต้องบอกเลยว่าการสร้างนี่ค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะมากนะ สร้างหลายวัดนู่นวัดนี้เอาไปสร้างเยอะมาก แต่เราต้องดูความเก่านะครับดูความเก่านี่ครับ พิมพ์ห้าชายนะครับห้าชายนะครับนะ ดูลักษณะนะครับ แคปรูปไว้นะครับแคปรูปแล้วก็ส่งส่งภาพเข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมอบอก ไอ ดี นะครับใครที่ add ไม่เป็นก็ โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆครับนี่ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสันมังคารนะครับฝากติดกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับแชร์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมสันมังคารนะครับวันนี้ผมสันมังคารไปก่อนครับ สวัสดีครับ